อยากจะฝากสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพหน้าด้วยค่ะ มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำสิวแนะนำตัวนี้เลยเซรั่มวิตบีมนผสมเซรั่มเข้มข้นช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำที่เป็นจางหายริ้วรอยร่องน้ำหมากค่ะ ตีนกามนบอกเลยว่าใช้แล้วผลชัดเจน ใครที่ใช้มาหลายตัวแล้วไม่เห็นผลลองตัวนี้ รับตัวนี้ไปแม่บอกเลยว่าช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสองตัวนี้ค่ะ ถ้าซื้อตัวเดียวก็โปรพิเศษ ถ้าซื้อสองตัวพิเศษไปอีกสำหรับนี่ กันแดดผสมรองพื้น เอส พี เอฟ สามสิบ เนื้อแมทหน้าผิวไหน สภาพไหนใช้ได้หมด มันบอกเลยว่าเกลี่ยง่ายเรียบเนียน ใช้แล้วดีจริงบอกต่อสูตรนี้ใครที่สนใจสำหรับสองตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทลดเหลือแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ฟังไม่ผิดแม่ คู่นี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทใช้ได้นานมากกว่า สอง เดือน ใช้แล้วดียังไง หน้าเรียบเนียน กระจ่างใส ไม่วอกไม่เทาไม่มัน กันน้ำกันแดดกันเหงื่อยิ่งยิ่งโดนเหงื่อนี่แม่บอกเลยนี่ น่าจะยิ่งฉ่ำเงามนบอกเลยว่าดีจริงค่ะ ใครที่ชอบใครที่อยากจะหน้าขาวใสแบบมนทักขึ้นมาที่เพจหรือเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างบนนี้จ้ะ